สดนะทุกคนอันนี้ชาไทยโอริโอนะคะ ทุกคน นี่ร้านแหนมตอนนี้คือรสชาติเยอะมากนะคะแหนมนมเหนียวนะทุกคนนมชมพูธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวถังใหญ่อันนั้นทำเป็นนมชมพูคุกกี้
อันนี้นมชมพูธรรมดา แล้ว
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าโอโกโกโก้โอริโอนะทุกคนนี่
นี่โอนตี
ต่อค่ะ สีแดงๆสองตัวนี้ก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่กับ mix berry นะทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบเปรี้ยวหวานอันนี้โอวัลตินค่ะ อันนี้ใหม่นะสองรสที่มาใหม่ก็คือจะเป็นโอวัลตินแล้วก็คาราเมลคันกรุบนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น mix berry นะทุกคนนี่เอาไว้คู่กันกับรสชาติอื่นๆได้นะคะไว้ตัดเลี่ยนนะใครกลัวแบบว่ามันจะหวานเกินไปนะทุกคน เรามีสตรอเบอรี่กับ mix berry เพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ นี่อันนี้คุกกี้คาราเมลจ้า นี่น่ากินมากรสเนี้ยก็ขายดีเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นรสโอริโอนมสดนะคะ
อันนี้จะเป็นเผือก
ต่อไป
two-tone ค่ะ ขนม two-tone
เผือก two-tone นะคะเผือกคุกกี้รวมเนาะมันจะเป็นคุกกี้
ก็โอริ โอ
choc chip กับขนมโอริโอนะคะ อยู่ในซอสเผือกนะทุกคนตัวนั้น
แล้วก็โกโก้คุกกี้นะคะ
เราคนไปแล้ว ตัวนี้โกโก้คุกกี้นะคะ นี่น่ากินปะล่ะทุกคนนี่
อันนี้โกโก้ธรรมดาค่ะ
โกโก้ธรรมดา แล้วก็ตัวนี้ชีสไว้นะทุกคน แล้วก็เผือกหอม แล้วก็ครีมชีสนี่ มาซื้อกันได้นะคะ อยู่ที่จันทน์43นะทุกคน ตรงข้ามแยก7วันนี้เปิดร้านแล้ววันอาทิตย์นะคะ ที่ 17 พฤศจิกายน 2567นะทุกคน